บ่ค่อยมีจ้ะ ยอดหนึ่ง หาเลยเบิ่งนะจ้ะพี่น้อง ยอดบ่ใหญ่ปานใดเด้อจ้ะ เป็นผักเล็ม พี่น้อง เบิ่งป่าจ้ะ อู้ย ยายเห็นหญ้าเด้ ยายสิมาเกี่ยวหญ้าก่อนนะพี่น้อง มาจ้ะนี่ มีบ่นะ หากินก็ยากเนาะจ้ะพี่น้อง ยอดหนึ่งจ้ะ หมกกะแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ผักชนิดนี้จ้ะ หากินยากจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เบิ่งเพิ่นจ้ะ บ่ค่อยมีเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมาเก็บคือกันเนาะจ้ะ ต่างคนต่างหาจ้ะ เพิ่นมาเก็บไปสองรอบเลยเด้อจ้ะมื้อนี้ มาแต่เช้าเลยจ้ะ เพราะเพิ่นเก็บขายเนาะจ้ะ เบิ่งหาจ้ะพี่น้อง ยายสิเอาให้เบิ่ง นี่จ้ะนี่ ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ หากินก็ยาก พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมี ผักอึดคือกันจ้ะ มันแล้งมันแห้งแฮงนะจ้ะพี่น้อง เล็มเอา ยายคือจะกินหมกใส่ข่าเนาะจ้ะ ยายก็เลยมาหาเล็มผักหนาม ยายเบิ่งหาจ้ะพี่น้อง สองยอดนี่งามอยู่จ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ ยอดหนึ่ง ยอดหนึ่งจ้ะ เล็มผักหนามจ้ะพี่น้อง ไปหมกใส่ข่าเนาะจ้ะ หลกไว้แล้ว แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะตอนหลก เพราะว่ามือเดียวจ้ะหลก เล็มผักหนามจ้ะพี่น้อง ได้ว่าจะไปหมกใส่ข่า นี่จ้ะนี่ จะสองยอด เบิ่งหาจ้ะพี่น้อง เล็ม เล็มจ้ะ เล็ม เนี่ยพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งเพิ่น หาเล็มมันดีเด้อพี่น้อง ต้องหาเนาะจ้ะ ต่างคนต่างหาละจ้ะพี่น้อง ยอดหนึ่งจ้ะ เบิ่งหาจ้ะ จะเบิ่งหาจ้ะพี่น้อง ผักหนามก็เก็บมาแล้วจ้ะพี่น้อง มาปอกข่ากับยาย ข่าหลก ยายหลกบ่ได้ให้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ปอกข่าอยู่ไฮ่ยางจ้ะ ยายจะเอาไปหมกใส่ผักหนามเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เฮ็ดกินได้หลายหลายเมนูจ้ะ แกงก็ได้ หมกก็ได้ พี่น้อง หัวมันก็ไปใบตะต้มเนาะจ้ะ เอาต้มใส่ปูใส่ปลาใส่วัตถุแนวแล้วเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ ก็เท่านี้แหละเนาะจ้ะพี่น้องป้องปายจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้ะ จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ มื้อนี้ยายมาเก็บผักหนามไปหมกใส่ข่าเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า